สวัสดีครับ <laughs> ที่เห็นอยู่นี้คือห้องบันทึกเสียงนะครับ ของน้องเบียร์ธงชัยสตูดิโอ ถ้าหากว่าท่านอยากจะทำเพลง หรือว่าทำดนตรีบันทึกเสียง ถ่าย เอ็ม วี ตัดต่อ เอ็ม วี หรือจะแก้ไขในงานเพลงของท่าน ติดต่อมาได้เลยนะครับ หากว่าท่านไม่มีเพลง มีนักแต่งเพลงไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มานพมากบุญ หรือน้องตั้มตันติกร เพลงทุกสไตล์ทุกแนว เรามีรอท่านอยู่แล้ว ราคาที่จับต้องได้ไม่แพงเลยติดต่อมากันที่น้องเบียร์ธงชัยสตูดิโอหรือติดต่อที่กับผมตู่เต้าหวันก็ได้นะครับ <laughs> อย่าลืมติดต่อมานะ ราคาประหยัด